อ๋อครับผม สวัสดีครับผม สวัสดี FC ครับผม เอาวันนี้มาตามพ่อหมอดูตาทิพย์ครับผมเนาะงวดที่ผ่านมา
โอ้87
87 เมืองเกิ้งเนาะได้โศกสองสั้นพี่น้อง ได้ทั้งลอตเตอรี่พร้อม690อีกพี่น้อง เอามื้อนี้มาตามต่อคุณพ่อเพิ่นจะฝันจังไดเนาะแนวทางรัฐบาลไทย 16 พฤศจิกาครับผมเนาะติดตามไปพร้อมกันครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
อืม
สวัสดีพ่อหมอดูครับผม
อืม
อ้าวต่องวดเลย
อืม
อืม
87แล้วว่าหัน
เออ
ตรงๆเลย
เลขท้ายลอตเตอรี่อีกสามตัวอีก
อ่า
เออ
ถึงเงินน้ำมันแล้วเยอะพี่น้อง
บ่ทันได้นับเงินแล้วอยู่
เออ
นับแล้วก็นับอีก <laughs> เอาเป็นจังไดพ่อฝันจังไดงวดนี้มาละไปวันที่
อ้าว
16 พฤศจิกายน 2568
บ่แม่น ขึ้นต่องวดบ่ฝัน
เฮ้
มาฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
เอาปานหู้อีกบัดนี้
เมื่อคืนนี่
อืม
เออ ซุมนี่ต้องมาต้องฝันลัดเราบัดนี้
อ่า
เออ
เพิ่งฝันตัวนี่
เออ
โอ้
ฝันจังไดพ่อฝันจังได
เจ้าก็ฝันจังไดล่ะฝันไป
อืม
แล้วเขาไปในวัด
โอ้
ปรากฏว่าเพิ่นก่อสร้างกุฏิว่าซั่น
ฝันแล้วพี่น้อง
เออ
อืม
หมอดู
กุฏิของพระนะ
ค่ะ
เอาเฮ็ดกุดไหม
แม่นตึงตังตึงตังอยู่คน
อืม
แล้วบันไดที่เขาเฮ็ดนั่นน่ะ
งวดที่แล้วพี่น้อง
อ่ะ
ค่ะ
แล้วไปเฮ็ดโค้งๆคือบันไดวนนี่
โอ
อืม
อืมฝันเมื่อคืนพี่น้อง
้
มันเฮ็ดบ่ทันแล้วตัวน่ะส้นแป้นน่ะที่เขาปูบันไดน่ะ
ครับผม
เออ
ยังบ่ได้ขึ้นไปดอก
อืม
บ่ตัด
อืม
อืม
โอ้พี่วี่อยู่
อืม
เอาไปน่ะกุฏอันนี้มันกุฏอาจารย์ที่ยังบ่สนใจ
อืม
อืม
เหลียวไปทางหนึ่งผัด
อืม
อยู่หน้าโบสถ์ว่าซั่น
อ่ะ
มีสองคนยืนพ่ออยู่
อืม
เขาเฮ็ดหยังว่าซั่นถามเขา
อืม
ย่างไก่เอาย่างไก่ไปย่างอยู่หน้าโบสถ์พุ่นว่า
อ่ะงวดที่แล้วพี่น้อง
เออ
งวดที่แล้วครับ
ย่างไก่
โอ้ไปย่างอยู่หน้าโบสถ์เลย
ประตูโบสถ์น่ะ
อืม
นะ
โบสถ์ก็สูงหลังคาแหลม
อืม
อืม
แล้วก็เป็นซ่านมาว่าซั่น
อืม
จังได๋คนสองคนไปย่างไก่อยู่ข้างหน้าโบสถ์
โอ้ไป
เลี้ยวไปละไก่ที่ลกขนแล้วเลยสวยอยู่สองตัว
อ่า
เฮี้ยงกันอยู่หน้า
เฮี้ยงกันซ่องรอง
มันหยังล่ะป่านนี้
โอ้ย่างใกล้จุดทางหน้าประตูโบสถ์
มาก
ลบผลแล้วเรียบร้อย
เขาลกคนล่ะคือเฮาไก่สิ
พร้อมที่
พร้อมที่ย่างแล้ว
ก็สิขายสิกินสิแซะนะ
โอ
อืม้ตอนแห่งนึงเป็นตัวอยู่
อ
เป็นตัวอยู่
ื
เฮี้ยงกันอยู่
ม
อืม
อืม
คนละสองคนผู้ชาย
เออ
ครับผม
อยู่หน้าโบสถ์เอ้า มาสร้างเฮ็ดไปทั่วมาอึดหม่องเฮ็ดแต่ว่าคือว่าน่ะ
อื
ว่ามาใส่
ม
หน้าโบสถ์ที่
หน้าโบสถ์คักๆก็สิไปย่างไก่ใส่
อืม
ย่างให้คนงานกินนั่นล่ะ
อืม
อืม
ผู้ชายสองคน ไก่สองตัวบ่พอ
แม่น
เงี้ยงกันสองรอง
ย่างกันอยู่ว่างอยู่
โอ
เลี้ยวไป้ อ๋อ คือว่าไอ้เจ้านี่ล่ะแต่ไก่ดิบเด้ว่าอันย่างซุ่มเนี่ย
อื
โอ
ม
อัน้ที่เขาย่างเขาไว้หลังให้เขาบ่เห็น
อืม
อืม
แล้วเขาเฮ็ดอีหยังทั้งคน
อืม
อย่างว่าสิย่างไก่
อืม
อืม
ก็เลยเว้ากับ เจ้าผู้เฮ็ดกุฏ
อ่ะ
อืม
จะมาขอพบอาจารย์เจ้าของนี่ล่ะ
อืม
อืม
เจ้าของกุฏเนี่ย เฮ้ยเพิ่นอยู่พุ่นว่าซั่น
อืม
อืม
เป็นไดสิพ้อเพิ่นน้อว่าซั่น มัน ไปก็ถามกันมากำลังสิออกไปหาเพิ่นนั่นล่ะสวดของเมียขึ้น
อืม อืม โอ้
ไม่ จะเป็นหยังล่ะ คันที่ตีใส่98พัดออกแล้ว
เออ
อืม
ก็สิใส่97ลงมาตัว
โอ
อื้ ม
ไปหาอาจารย์
แม่น
อืม
โบสถ์นี่มันสิเป็นหยังล่ะ
บดเป็นเจ็ดบ่พ่อ
แต่ไก่สองตัวแล้วบ่ทิ่ม
อืม
ไก่สองตัว
เฮี้ยงกันลองซ่องอยู่
ตายแล้ว
อืม
ตายแล้วเนาะ
เออคนสองคน
ไก่ตาย90
อ๋อแล้ว
อ๋อ02
ที่โอ้ไก่ตาย
เออ สาม
02
02
อยู่ทั้งก้นผู้เขาย่างอยู่ทั้งหลัง
อืม
อืม
ก็แสดงว่า02
029
อืมบ่เอาบ่พ่อไก่
เลข3 ตัวสิตีใส่812
โอ้
โอ
เมื่อ้กี้87
อืมบาทนี้812
แม่น
โอ้
8เอา12กับ02ล่ะ
เออ
ง่ายๆโลด
สองตัว
แม่น
โอ้ไก่สองตัว
12กับ 02แต่ว่าสามตัวนี่812
แม่น
อืม
อืม เอา
ตีเอาพระนั่นล่ะ
ครับ
เป็น 8 บ่เห็น
เห็นบ่ล่ะพระวันนี้พ่อเห็น บ่เห็น
อืม
เอ้า
ไปบ่ทันฮอดเพิ่นเมีย
โอ้
อ
ก็อันืกุฏนี่มันกุฏอาจารย์ว่าซั่น
ม
เออ
บันไดวนนี่มาของใจแต่บันไดนี่ล่ะ บันไดเกี่ยวขึ้น
อืม
แต่เขาตีแล้วล่ะแต่บ่ทันตัดต้น
เออ วนขึ้นว่าติ
สิตีใส่บันไดนี่เพราะถ้าฝันเห็นเหี้ยนเห็นกุดจังซี่มันเป็นเจ็ดดิ
ครับ
เคยเป็น
อืม
บันไดมันเป็นขี้มันบ่มีครู
มัน เออมันต้องห้าคันเจ็ดคันเก้าคัน
แม่น
อืมสูงสุดก็เก้าคัน
แม่น
อืม
เนี่ย
บันไดเฮี้ยนสูงๆนี่
แม่น
สิมีเก้าคัน
อืม
เก้าขันเจ็ดขันห้าขันบันไดมันขี้โค้งโค้งบ่หกกับเก้า
อืม อืม
อืม
สามตัว812
เอา
อืม
สี่กูหกกับเก้า
เออ
จังว่าผมว่า
เลขหกกับมันก็โค้งดิ
เออ
เลขเก้าก็โค้ง
เออ
แล้วก็
ก็เลยสิตีใส่97กับ67
02
สองตัวเก้าเจ็ดกับหกเจ็ด
แม่น
อืมครับผม
แต่เน้นๆเลย02กับ 12
เน้นพ่อพ่อ
อืม 02กับ12
หืม
แม่น
โอ้ตัวเก่ง
อืม สามตัวนี้812
812
ครับอืม
อืม
โอ้ เน้นเน้นเลยคือ02 87บ่
เออ
อืมเน้นได้เตี้ยตัวนี้เตี้ย
ฝันเมื่อคืนนี่พี่น้อง
อืม
ไก่เหี้ยงกันซองลอง
กลับน้ำได้เด้อัน97 79นี่
อ
เออ
โอ้ต้อืงกลับไปพร้อม
ม
ให้กลับนำ
ตัวนี้แน่
กลับน้ำแน่แต่เลขนี่
อ่ะ
คำมันออก12มันติด812คำมันออก02อยู่ล่าง
โอ้
พอมันอยู่ทางหลังเขาผู้ย่างไก่
อืม ไปกลับความพี่น้องอืมขั้นถ้า12มาเนี่ยก็สามตัวคือ812เลย
แม่น
ปาโท
812ก็ต้องอยู่บน
ครับอืม
อันนี้ตีถือก็ไม่ได้แล้ว
ฮะ
คันตีถือได้รอด
โอ
อืม้
ฝันเป็นมัน
อย่าลังเลคือบางนึงหันว่าพ่อ
คือฝันบางหันมันเป็นปัญหานะ
อ่าอ่าอ่า
มีตัวเดียวกับเก้าเจ็ดหกเจ็ด
คันมาให้เป็นตัวมันบ่เข้า
อืม
อืม
9 7 6 7 7 9นั่นเลยเพิ่นว่าตัวนี้
อืม
เจ็ดหกเจ็ด
อืม
หัวขึ้นหัวลงแล้วก็อิหยังอีก
อ้าว
12
02กับ12
เออ02เป็นเลขตัวเด่นเลย
อื
โอ้
ม
ไก่สองตัวนี่แน่นอน
น่ะ
เฮี้ยงกันลองฟังอยู่
แย่งกันสองรองเลย
ไก่สองตัว
บ่ตีใส่เก้าเพราะมันตาย
โอ้
อืม
บ่มีบ่แม่นว่าไก่เก่าติ
อืม
โอ้ก็สิบ่มีเก้านี่คือว่ามันตาย
อ่า
เออ
มันตายแล้วมันอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย
อื ม
ตายเฮี้ยงกันลองซองอยู่
812
อืม
อืม
เอาไก่สองตัวมันเฮี้ยงกันงามท้อกัน
โอ้
แต่คนสองคนอวยหลังเฮ็ดแนวกินจะว่าย่างไก่นั่นล่ะ
อ่า ครับผม
ยังบ่เห็นที่เตาย่าง
อืม
อืม
เฮงเฮง
ตัวเน้นๆคือ02
แม่น
อืม
เอ้า12มันสิบ่อยู่บนที่พ่อ
อืม
แล้วก็ 12ก็อยู่บน
เอากระตัดให้เด้เออ
บนตัวเพิ่นว่า
บ่เขียนลงล่างเอ้า
12ก็อยู่บนตัวมันเป็นเลข 3ตัว
อืม
เออ
อ่า
แต่ว่าบน
อืมตัดให้สองตัวเด้
อืม
เอา12ล่างบนพร้อมเราเขียนแล้ว
อา
อืม่
แต่ว่าล่างนี่02 เลย
อ่า
มันคืออยู่เทิงโบสถ์เนาะบัดนี้เนาะ
วานบ่ได้กลับพุ่นแหล้ว
โอ
หือ
โอ้
้
คือ87ตัวนี้บ่ได้กลับ
เออไม่ต้องกลับเลย
78 บ่มาพ่อว่า
อื
อาที่มามาก87
ม อืม อ่าแคปหน้าจอเอาพี่น้อง
เออ ฝันเมื่อคืนนี่พี่น้อง โอ้
อืม อ่า
สิลอง